สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ได้ค่ะยายค่ะ
ลูกแพะกินนมตุกจ๋า
ยายยาย ยาย ยายค่ะ
ขา
อยากไปข้างบนน่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
น้องเนี่ยไม่มีใครอยู่กับน้องให้ป้ากินข้าวอิ่มก่อนนะคะ ให้ป้ากินข้าวอิ่มก่อนยังไม่มีใครอยู่กับน้องอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ คืนนี้หนูจะนอนให้ใครนอนด้วยคะ
ให้ยายให้ ให้ป้า
ให้ยายให้ลุงให้ป้า โอ้ยนอนทุกคนเลย
ให้ ให้ให้น้องบอกว่า
เอ้ ยให้ป้าแอนด้วยไหมคะ ทำน้องเบาๆนะลูก
ไม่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 ให้แต่ไป
ทำไมล่ะคะ
ไม่ให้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 น้องคนเดียว
ให้น้องคนเดียว หนูจะนอนบนเตียงหรือหนูจะนอนข้างล่างคะ นอนบนเตียงแล้วให้น้องนอนตรงไหนคะ นอนข้างบนแล้วให้ยายนอนตรงไหนคะ ครับผม น้องตบมืออะตบมือแปะแปะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมดูน้องชิน่ะสวัสดีครับผมผมเกียวเกียวถึงลำลูกกาแล้วนะคร
เอายายยาย
ั บ จ๋า
ยายก็อุ้มน้องไปสิ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ น้องยังไม่ขึ้น ข้างบนยังไม่มีใครเปิดไฟเดี๋ยวรอให้ป้าแอนไปเปิดไฟให้ เปิดไฟเปิดแอร์ให้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหนูต้องอาบน้ำก่อนลูก ตบมือเปาะแปะตบมือเปาะแปะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะสวัสดีครับผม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 ครับ อาครับ ตบมือแปะอะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย พี่จ๋าพี่อุ้ยนี่ไงระบายสีมาระบายสีมาลูกมา อะหน่อยนี่หน่อยเกียร์ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อน เจ้าครับทางนี้ครับ อืมสวัสดีครับนี่นี่นี่ดูนี่สวัสดีครับเกียวมาถึงบ้านลำลูกกาแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 เต็มจอเลยครับเต็มจอเลยครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ